บอกเลยว่าคุณโชคดีมากๆที่ได้ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เพราะว่านี่เป็นดวงของคุณใครแวะชมและแวะดูคลิปนี้จนจบบอกเลยว่า พลังงานดีๆของไพ่ยิปซีชุดนี้จะส่งผลถึงคุณนะ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบพลังงานนี้ เข้ามาแวะชมสำหรับใครไม่ชอบปัดผ่านได้เลยนะคะ พี่หมอบอกก่อนว่าพลังงานของไพ่ยิปซีเนี่ยถ้าเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงนะ เพราะฉะนั้นก่อนจะเปิดตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์พรักษ์ประจำตัวทุกๆท่านด้วยนะคะ ขออนุญาตให้พี่หมอน้ำหวานเปิดดวงของทุกๆท่านในวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยวันนี้จะเปิดสักห้าหกใบเนาะมาดูพลังงานของดวงคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะคะ จะดูแบบรวดเดียวไปเลยนะคะ พลังงานใบแรกเดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว ใบแรกไพ่ The Sun คนเห็นคลิปนี้บอกแล้วไงว่าคุณมีความโชคดี เพราะว่าไพ่ The Sun ขึ้น จะมีเรื่องราวดีๆมากมายเกิดขึ้นกับคุณเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่ว้าวมาก คุณจะเจอเรื่องดีๆ อะไรที่คุณไม่ดีหรือเจอสิ่งที่ไม่ดีมันจะพลิก จะเปลี่ยนเป็นดีนะ หลังจากนี้ไปจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณหลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้ นะคะ มาดูใบที่สองกัน ว้าว Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณงามความดีสิ่งที่คุณทำนะ บางทีคุณคิดว่าเอ๊ะทำดีทำไมไม่เห็นผลทำดีทำไมไม่ส่งผลสักทีกำลังจะมาละ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ท่านรอหนุนคุณในช่วงที่ดวงคุณขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นนิดนึงทำดีต้องได้ดีสินะ มันต้องมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเราสินะ เพราะที่ผ่านมาทำดีมาตลอดทำไมเจอเรื่องแย่ๆเจอปัญหาตลอดนะคะ ใกล้แล้ว เรื่องดีๆกำลังใกล้เข้ามาหาคุณแล้ว แล้วคุณจะเจอโอกาสดีๆ เจอสิ่งดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะ มาดูกันว่าเรื่องอะไรนะ ใบถัดไป ว้าว ความสำเร็จเหรียญเรื่องการเงินทุกคนจะมีเรื่องการเงินเข้ามาเงินก้อนใหญ่ด้วยนะ ที่รอคอย จะสำเร็จจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับทุกคนนะคะ <coughs> โทษทีนะทุกคน จะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับทุกคน เป็นเรื่องการเงินข่าวดี เงินก้อนใหญ่ รอคอยสิ่งใดอยู่สำเร็จ นะคะ ว้าว ใครรอเงินเนี่ย คนที่ได้ใบนี้มีโอกาสแบบถูกโชค ถูกรางวัล เงินก้อนใหญ่ด้วยนะ และได้มาจากการแบบ ดวงบุญวาสนาเก่าของคุณ คุณงามความดีที่คุณทำมา บางทีเป็นอะไรที่ได้มาแบบฟลุกๆ แล้วเป็นเงินที่เยอะๆ หลักแสนหลักล้านนะคะ มาดูกันอะไรอีกนะคะ ใบถัดไป ว้าว เห็นไหม สิบเหรียญขึ้นน่ะทุกคน ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้จะได้เงินก้อนใหญ่นะเนี่ย โชคดีนะเนี่ย ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้นะ การเสี่ยงเซียมซีนะ จะให้โชคนะ ไปไหว้พระ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานขอหรือการเสี่ยงเซียมซีนะ จะทำให้คุณมีโชคนะเนี่ย คุณจะได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตมากเลยนะ ในเร็วๆนี้นะ ไม่ใช่น้อยๆนะ คือแบบปลดหนี้เลย คือแบบลงทุนได้เลย คือแบบตั้งตัวได้เลยนะ โอ้ ว้าวมากๆอ่ะ อ่ะ ไหนมาดูใบถัดไปสิ ว่าจะเป็นยังไงนะ ว้าว ราชินีเหรียญอีกแล้ว อุ้ย ทำไมไพ่ชุดนี้มันได้แต่แบบเงินเงินเงิน คุณจะได้ใช้ชีวิตราชินีเหรียญ ใช้เงินแบบไม่จำกัด ใช้เงินแบบไม่มีลิมิต คุณจะได้ใช้เงิน คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบสุขสบาย อยากไปไหนจะได้ไป อยากใช้ชีวิตแบบหรูหรา แค่ไหนคุณจะได้ใช้ อยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในสิ่งที่คุณอยากทำแค่ไหนคุณก็จะได้ทำนะ เป็นพลังงานที่ดีแล้วก็ว้าวมากๆอ่ะนะคะ เอามาดูอีกใบหนึ่งผลสรุปว่าเป็นยังไง ว้าว เหรียญวันนี้เงินขึ้นเหรียญเหรียญเหรียญ ความรวยความเฮงความปังขึ้นไพ่ราชาตัวคุณเองเนี่ย พลังงานบอกแบบนี้ถึงอยู่คนเดียวก็สบาย ถึง อยากมีแฟนอยากมีคนรักก็ได้แฟนที่มีฐานะ ได้แฟนที่ ค้ำจุน support คุณอีก โอ้โห ดวงคุณนี่มัน double double ดวงดี แล้วก็เวลาได้แฟนก็ได้แฟนที่ค่อนข้างมีฐานะ ดูแลสนับสนุนคุณได้อีก โอ้ แล้วตัวเองก็เป็นคนที่หาเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ได้แฟนมาอีกก็ได้ double double ได้อะ double เฮงอะนะคะ โอ้ ดีทั้งเรื่องเงิน ดีทั้งเรื่องงาน ดีทั้งเรื่องความรักเลยนะ ไพ่ชุดนี้ แปลว่าพี่หมอเห็นพลังงานว่าคุณก็ผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรมาเยอะแยะไปหมด แต่ผลสุดท้ายคุณก็ผ่านมาได้แล้ว ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆที่ดีนะ สำหรับใครผ่านมาเห็นพลังงานของไพ่ชุดนี้นะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ แล้วขอให้ทุกคนโชคดี รับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ